ระเบิดศึกจากข้างใน วินาศกรรมโอเดสซา เด็ดชีพหัวหน้าขวาจัดเคียฟ วันที่ 15 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ล่าสุดที่แนวหน้าศึกตัวแทนยูเครนนะคะ ไปถึงไหนแล้ว เกิดเหตุบึ้มในโอเดสซา ซูมี คิวารอก และอีกหลายภูมิภาคนะคะ กองทัพรัสเซียเปิดฉากโจมตีเป้าหมายในยูเครนหลายครั้งหลายแห่ง ท่ามกลางการต่อรองของทรัมป์กับปูติน ในประเด็นยูเครนและรัสเซียจะหยุดยิงเมื่อไหร่ การทูตก็ว่ากันไปนะคะ แต่การทหารของรัสเซียไม่หยุด ยิ่งกร้าวและดุดันมากกว่าเดิมที่แนวหน้า ล่าสุดถล่มเป้าหมายเขตที่หลายแห่งที่สำคัญ บุกทางเหนือคือซูมีอยู่ทางตะวันตกนะคะ ตะวันตกเฉียงเหนือติดกับเคิร์ส บุกซูมีนี่แหละ บุกทางภาคพื้นดินด้วย แล้วก็ปูพรมด้วยกองทัพโดรนหลายภูมิภาค ขยี้กองกำลังผสมนาโต้เคียฟที่เคิร์สนะคะ ปิดล้อมอยู่ออกไปไม่ได้ ปิดล้อมแบบแน่นหนาเลยค่ะ ใครไม่ยอมจำนน ดับสถานเดียว เป้าหมายสำคัญที่โอเดสซามีการเคลื่อนไหวหลายระลอก หัวหน้าหน่วยข่าวกรองโอเดสซา OVA Deeper เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อของยูเครนนะคะ บอกว่าโดรนรัสเซียโจมตีทางอากาศ ลุยตั้งแต่ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา บินเป็นกลุ่มๆหลายกลุ่มจากทิศทางต่างๆ โจมตีที่โอเดสซา เมืองโซโนมอส ท่าเรือสถานีไฟฟ้า ไฟฟ้าดับที่โซโนมอสแบบเบ็ดเสร็จเลย เพราะการโจมตี กองกำลังรัสเซียยังได้ส่งทัพโดรนเกราน โจมตีหลายเมืองพร้อมกันค่ะ ตั้งแต่คืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์ ซูมีโจมตีโกดังสินค้า โจมตีเมืองบาลาเค คาลาเคยา ภูมิภาคคาคอฟ หรือคาคีฟ เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่พร้อมระเบิดที่ชานเมือง คาดว่าโดรนที่คลังกระสุนของยูเครนนะคะ มีแสงจ้าระเบิดเห็นชัดจากระยะไกล นอกจากนี้มีการโจมตีหลายครั้งที่เมืองเคอร์ซอน ใช้เครื่องบินย่อนระเบิด FAB และ UMPK เจ้าหน้าที่ของเมืองนั่นแหละค่ะยืนยันการมาถึงของบอม FAB แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะ เสียหายมากแน่นอน เพราะ FAB นี่ 1,500 ก็เจ๊งบงแล้วค่ะ ถึงวันเสาร์โดรนของรัสเซียก็ยังคงปฏิบัติการ ตอนนี้เล่นงานเคียฟ โปลตาวา เดนิโปเปตอฟ นิโคลาเยฟ ซิโตเมีย คาเมลนิตสกี วันเสาร์โดนหลายเมืองรัวๆ ถล่มหนักแบบนี้ที่โอเดสซา มีการระเบิดคลังแสงใกล้ท่าเรือริมทะเลก่อนหน้านี้ ก่อนโจมตีหนักนะคะ ประมาณวันพฤหัส มีเสียงระเบิดที่คลังแสงของโอเดสซา คาดว่าเกิดจากคนในพื้นที่ต่อต้าน รัฐบาลเซเลนสกี้ที่ลงนามยกท่าเรือตั้งหลายท่าในเขตโอเดสซาให้อยู่ในการควบคุมของสหราชอาณาจักร คงไม่ลืมนะคะเซเลนสกี้ลงนามถึง 100 ปี และที่โอเดสซาเนี่ยยกเมืองท่าทั้งหมดเลยให้ยูเครนอีกกรณีหนึ่งที่น่าสังเกตนะคะ เกิดเหตุการณ์เด็ดชีพนักเคลื่อนไหวชาตินิยมหัวรุนแรง คือเป็นสายอาซอฟนั่นแหละค่ะที่โอเดสซาเขาชื่อเดเมียนกานู เขาเป็นแกนนำของขบวนการชาตินิยมหัวรุนแรงนะคะของยูเครน คือเดิมนั้นคืออาซอฟแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคราเคนเขามีชื่อเสียงเรื่องความโหดเหี้ยมดำรงตำแหน่งเป็นฝ่ายความมั่นคงของกลุ่ม Right Sector นั่นก็คือ Right Wing ที่จริงก็สุดโต่งแหละ เป็น ค่อนข้างเป็นนีโอด้วยซ้ำ นอกจากนี้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในเหตุจลาจลเมื่อ 2 พฤษภาคม 2014 การวางเพลิงอาคารสหภาพแรงงาน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 50 ราย ที่จริงกรณีนี้คือการตั้งใจเผาทั้งเป็นนะคะ กลุ่มที่ออกมาประท้วงและหนีไปที่ศาลากลางของโอเดสซา แล้วก็กลุ่มหัวรุนแรงที่นำโดยนายกานูนี่แหละค่ะ จุดไฟสังหารทั้งเป็น นั่นแหละคือที่มาของการขอควบรวมกับรัสเซีย และในที่สุดก็มีปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซีย นอกเหนือจากบทบาทของเขาในการสังหารหมู่ที่โอเดสซาแล้ว กานูยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่อต้านรัสเซีย แล้วก็เป็นกิจกรรมที่รณรงค์แบบทางขวาสุดโต่งมากมาย เช่น การทำลายอนุสรณ์สถาน ทำลายสัญลักษณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียทั้งหมด ก่อกวนการแสดงคอนเสิร์ต ศิลปินชาวรัสเซีย ทำให้จัดคอนเสิร์ตไม่ได้ ทำร้ายประชาชนใครพูดภาษารัสเซียจะโดนพวกนี้ทุบ สนับสนุนความพยายามระดมพลของยูเครนอย่างแข็งขันนะคะเป็นแกนนำในการไล่ล่าเอาคนในพื้นที่เนี่ยส่งให้ไปแนวหน้าตามคำสั่งของเซเลนสกี้สนับสนุนแล้วไม่พอเข้าร่วมกองกำลังใต้ดินของโอเดสซาในการปราบปรามฝ่ายต่อต้านการระดมพลของยูเครนเป้าหมาย เพื่อ ข่มขวัญกำลังใจไม่ให้ต่อต้านแล้วก็เพื่อสนับสนุนนโยบายของเซเลนสกี้ในการระดมคนไปที่แนวหน้าเข้าเครื่องบดเนื้อว่างั้นเถอะภาษาสื่อของทางฝั่งตะวันตกเองก็มองว่าการผลักดันคน ยูเครนเองซึ่งไม่ได้รับการฝึกฝนมากเพียงพอเข้าสู่สนามรบก็เหมือนเอาชีวิตคนเข้าสู่เครื่องบดเนื้อของรัสเซีย เขาคนนี้มีหมายจับทางรัสเซียด้วยค่ะการสังหารกานูครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นที่น่าสงสัย ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าภาพเพราะไม่มีการประกาศรับผิดชอบนะคะถ้ารัสเซียหรือกระบวนการต่อต้านฟาสซิสต์ในโอเดสซาทำก็น่าจะมีใครประกาศคือรัสเซียทำแล้วจะประกาศชัดเจนแต่เนื่องจากเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่เป็นฝ่ายต่อต้านเซเลนสกี้เพราะว่าใกล้วันครบรอบสังหารหมู่ที่โอเดสซาอย่างที่เรียนไว้ถูกเผาทั้งเป็น 48 คนนะคะที่ศาลากลางการเมืองเสนอไป UNSC ก็ถูกสหรัฐตีโต้ตกแต่ว่าคดีนี้ยังอยู่ในศาลของรัสเซียคือไม่ลืมและจะต้องเอาผิดคนที่เกี่ยวข้อง กรณีวินาศกรรมคลังแสงติดทะเลดำก็เช่นกันที่โอเดสซานะเกิดก่อนที่รัสเซียจะโจมตีเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ถ้ารัสเซียทำเขาเปิดเผยอยู่แล้วต้องจับตานะคะโอเดสซานี่แหละวันนี้รัสเซียปูตินสั่งบุกซูมีนะคะบุกซูมีเพราะว่าซูมีเป็นพื้นที่ติดชายแดนเคิร์สเท่ากับคำสั่งที่บอกว่าจะต้องสร้างเขตปลอดภัยหรือเขตกันชนนั่นก็คือล็อกเป้าไปที่ซูมีจากซูมี ซึ่งมีชายแดนใกล้เคียงสามารถทะลุไปถึงเคียฟ ภูมิภาคเคียฟซึ่งเดินทางไปสู่เมืองหลวงได้นี่แหละค่ะคือได้ทั้งในแง่เป็นกันชนได้ทั้งสามารถเปิดเส้นทางไปบุกเคียฟได้ด้วยก็เลยภาพมันก็คือ บุกเหนือในระหว่างที่มีการถล่มหลายเมืองด้วยโอเดสซานี่แหละเป้าหมายสำคัญที่รัสเซีย อาจจะเป็นรายต่อไปเพราะขนาดนี้ทางด้านรัสเซียกำลังใช้กลยุทธ์โจมตีทางเหนือแต่รุกทางใต้แล้วค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีของเราสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ